ข้าพเจ้า จักไม่แสวงหาบุญญาเขต นอกพระพุทธศาสนา ไม่ถือมงคลตื่นข่าว ไม่กล่าวจาบจ้วง ติเตียนพระรัตนตรัย ไม่บริภาษพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
นำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธทุกท่านนะคะดิฉันจารุวรรณ วันทนะค่ะ เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์จากประเทศอังกฤษนะคะ จะมาจากวัดพุทธปทีปลอนดอนค่ะ สวยงาม เป็นสัญลักษณ์ของธรรมทูตคฤหัสถ์ประเทศอังกฤษค่ะ องค์กรธรรมทูตโลกค่ะ ประยุกต์ธรรมะในการเยียวยาจิตใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้มีการพูดถึงการใช้ธรรมะในการช่วยผู้ที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีปัญหาทางจิตต่างๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอทราบชื่อค่ะ
ชื่อจารุวรรณ วันทนะค่ะ มาจากวัดพุทธปทีปกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ
มีชื่อเล่นไหมคะ มีชื่อนก
ชื่อเล่นชื่อจาค่ะคุณพี่ เรียกจาค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ สู่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่
แต่ตั้งอยู่ที่เมืองเปอร์มาเรนต์
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่อัมสเตอร์ดัม
วัด อ๋อ เป็นเมืองเป็นวัดที่สวยงามมากค่ะ
ค่ะ
โบสถ์สวยงามมากเลย แล้วก็พี่ๆให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากค่ะ
ค่ะ ร้อนเลยนะคะตอนนี้
อากาศดีมากค่ะ ซึ่งพวกเราก็อยากได้อากาศแบบนี้กันทุกวันใช่ไหมคะคุณพี่ ถือว่าพวกเราโชคดีที่อากาศเป็นใจให้กับพวกเราค่ะ ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ ธรรมชาติก็มาร่วมต้อนรับด้วย
ค่ะ
มาจากอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ที่นั่นก็คือวัด พุทธประทีป
วัดพุทธปทีปค่ะ
จะพูดไปแล้วที่นั่นก็มีโบสถ์สวยเหมือนกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เป็นโบสถ์แรกของอังกฤษและยุโรปด้วยค่ะ ค่ะ
ดีเลย แล้วว่าที่นี่คือน่าที่จะเป็น โบสถ์หลังที่4
ค่ะ
ทราบไหมคะว่าที่อื่นอย่างเช่นนอร์เวย์
ค่ะ
แล้วที่ ลอนดอน
ค่ะ แล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์
แล้วก็ที่ สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
สวยงามมากเลย
สวยงามค่ะ
แต่ตอนนี้วัดกำลังซ่อมแซม
ใช่ค่ะ เรากำลังซ่อมแซมเพราะว่าวัดสร้างมา
ปฏิสังขรณ์
50 กว่าปี แล้วก็หลังคาค่ะ ก็จะมีผุพังค่ะ เพราะว่าเราใช้ไม้ ข้างบนก็จะผุหมด ก็ตอนนี้ก็มีการปฏิสังขรณ์ค่ะ มีการบูรณะกันค่ะ
ใช่ เพิ่งจะเริ่ม
ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ไปช่วยปฏิสังขรณ์
เราจะไปสังขรณ์หลังคาโบสถ์ของวัดค่ะ มาช่วยกันร่วมบุญนะคะ เป็นบุญใหญ่มากเลย เพราะว่าสร้างโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย พระท่านอุปถัมภ์แล้วก็เป็นวัดที่รัฐบาลอุปถัมภ์ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ มาด้วยกันสองท่านใช่ไหมคะ
ค่ะมาสองขั้นค่ะ
คุณจากับคุณพี่
คุณพี่อังคณาค่ะ
ที่สวดให้ฟังเมื่อวานนี้เพราะมากเลยสวดได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะสวดได้แต่เสียงจะไม่เพราะเหมือนพี่อังค่ะ
อ๋อค่ะลองสักนิดนึงได้ไหมคะ
เรา สองคนเนี่ยจะเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณค่ะ ซึ่ง ก็จะมีที่อเมริกาที่อังกฤษแล้วก็มีที่เนเธอร์แลนด์ที่คุณบอยได้รับรางวัลด้วยค่ะธรรมทูตคฤหัสถ์เกียรติคุณซึ่งเราถือว่าเป็นเกียรติประวัติของเรามากเลย
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งว่าอันนี้เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ
ค่ะ ในต่างประเทศค่ะ
โอ้มีหลายสาขามีหลายชื่อเหมือนกัน
มีสาขาเดียวค่ะมีสาขาเดียวค่ะเราจะเรียกว่าธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศ ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าได้ช่วย เป็นมดงานที่วัดอะไรอย่างไรไหมคะ
ค่ะเราก็ช่วยกันเราเป็นจิตอาสาของวัดพุทธประทีปค่ะแต่นอกจากธรรมทูตในฐานะของธรรมทูตคฤหัสถ์นะคะนอกจากว่าเราจะช่วยวัดเราแล้วเนี่ยเรายังช่วยทุกวัด เราจะช่วยกันเราจะสร้างเครือข่ายกันทุกประเทศที่เรากำลังรวม
ที่อังกฤษใช่ไหมคะ
ที่ยุโรปและที่อเมริกาด้วยค่ะ
ทั่วเลย
ทั่วเลยค่ะเป็นทั่วโลกนะคะ
เมื่อกี้ท่านหลวงพ่อนะคะท่านเจ้าคุณเหลาและตอนนี้เรียก
ค่ะ เราก็เรียกท่านเจ้าคุณเหลาหรือเรียกท่านเจ้าคุณลาดค่ะแล้วเราก็เรียกท่านเจ้าคุณเหลาเหมือนเดิมเพราะท่านก็เป็นหลวงพ่อของเราเหมือนเดิมค่ะ
ชื่ออื่นไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่ามีวัดที่อังกฤษประมาณ35หรือ36ใช่ไหมคะ
30 กว่าวัดค่ะค่ะ
เยอะมากเลยนะในขณะที่ว่าอังกฤษเป็นประเทศเล็กๆเหมือนกับที่นี่เหมือนกัน
ซึ่งก็ขึ้น ค่ะ ค่ะ เราก็ ขยายไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าญาติโยมเรียกร้องค่ะญาติโยมต้องการญาติโยมนิมนต์ไป ญาติโยมต้องการมีวัดในบริเวณที่ใกล้ๆบ้านเขาอันนี้เป็นเสียงเรียกร้องมาจากญาติโยมค่ะไม่ได้เป็นเสียงไม่ใช่มาจากพระคุณเจ้าญาติโยมเขาตั้งวัดแล้วก็มาขอ
อ๋อค่ะ
พระคุณเจ้าไปอยู่ที่วัดจากเจ้าคุณเหลาค่ะ
เยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็มีงานเต็มมือล้นมือ
ให้ช่วย ค่ะก็เยอะ ค่ะ
จากว่าที่ท่านก็มีวัดของตัวเองหมายถึงว่าได้ปกครองวัดของตัวเองชื่ออะไรนะคะอันเก่าแล้วก็ท่านเพิ่งจะมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัด
ค่ะ วัด ค่ะวัดมหาธาตุคิงบอมลี่ค่ะ
พุทธปที ค่ะ
และตอนนี้ท่านมาประจำอยู่ที่วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนค่ะ
เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสค่ะ ท่านเป็นประธานสงฆ์แล้วก็ท่านเป็นประธานองค์กรพระธรรมทูตโลก WBDO ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะซึ่งเป็นสำนักงานอยู่ที่พรีมัทค่ะ ค่ะ
อยู่ที่อังกฤษแล้วกี่ปีคะ
จะอยู่ที่อังกฤษ30 ปีค่ะ
ก็นานนะคะมีครอบครัวที่นั่นเลย
30 ปี 30 ปีค่ะก็มาตั้งแต่สมัยมาเรียนค่ะ มาเรียนต่อแล้วก็ทำงานแล้วก็อยู่จนบัดนี้เลยค่ะ แต่ก็ได้เดินทางกลับประเทศไทยทุกปีค่ะ
ดีมากเลยก็พูดคล่องนะคะ
ค่ะ <laughs>
ทำหน้าที่ที่เป็นแบบ ช่วยงานวัดเนี่ยหน้าที่อะไรคะมีไหมหรือว่าทำทุกอย่าง
ก็เราจะช่วยกันค่ะ คือจาจะไม่ได้อยู่ในส่วนของกรรมการวัดนะคะ แต่เราจะมีเขาเรียกจิตอาสาของวัดค่ะ เราก็จะช่วยงาน ซึ่งที่วัดก็เป็นวัดใหญ่ ถือว่าเป็นวัดกลางของวัดใหญ่ของในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ช่วยดูแลครูบาอาจารย์ มีงานไม่ว่าจะเป็นงานของในเทศกาล ซึ่งที่วัดมีกันก็คือเทศกาลกฐิน เทศมหาชาตินะคะ นับตั้งแต่เดือน3เลยคือมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา เข้าพรรษาเนี่ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมกันตลอด แล้วเราก็จะมีการปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาค่ะ ก็จะมีการปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ถือศีลอุโบสถ ญาติโยมมาถือศีลอุโบสถกัน แล้วส่วนในทุกเดือนกรกฎาเราก็จะมีการบวชศีลจารินีค่ะ ซึ่งเป็นมาประมาณ
โอ้ยเยอะเลยนะคะ
มีปฏิบัติธรรมค่ะ
พูด2 นาทียังไม่จบเลยค่ะ <laughs> เฉพาะกิจกรรม
<laughs> กิจกรรมเรามีเยอะมากค่ะใช่ค่ะพี่
ใช่ ดีมากเห็นบอกว่าเคยมาแล้วก็ไปล่องเรือที่คริสต์วูดมาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็มีคุณพี่นะที่สอนน้องขับเรือค่ะ <laughs> ขับเรือสวยงามมาก
ก็หลาย โอ้โห
คีทูนสวยงามค่ะ ประทับใจค่ะ
ก็ต้องขอฝากความคิดถึงถึงพี่ๆนะคะในกลุ่ม สูงอายุใช่ไหมคะ
ค่ะชมรมผู้สูงอายุค่ะไทยใน
ค่ะ
UK ค่ะ
เนาะพี่แซมเนาะ
พี่แซม พี่เสริมศักดิ์ค่ะ กับคุณพี่ดัชนีค่ะ
ค่ะ พี่ชี้
ค่ะ
ค่ะ ฝากความคิดถึงด้วยแล้วกันทุกท่านเลยเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในการที่มาอบรมในครั้งนี้นะคะไม่ทราบตอนนี้ก็เกือบจะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมีการมอบวุฒิบัตร
วันที่ 2 ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีคำถามถามเหมือนกันว่า ก่อนมา และตอนที่มาร่วมการอบรมและตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วรู้สึก
อืม
หรือว่าได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ที่มานี่ก็มีความประทับใจมากค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมค่ะ ที่ต้อนรับพวกเราค่ะ
ค่ะเจ้าภาพ
เจ้าภาพค่ะ ต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีได้มาเจอครูบาอาจารย์ค่ะ ท่านพระวิทยากรที่มาบรรยายพวกเราฟังนะคะ ท่านมีภูมิความรู้สูงค่ะ ซึ่งเราได้มาฟังได้มาเปิดทัศนคติ ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ได้รับ ชมคลิปนี้มาเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ค่ะ แล้วเข้ามาพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วเราจะได้ช่วยงานครูบาอาจารย์ ช่วยงานพระสงฆ์ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่พระศาสนาต่อไปค่ะ
ในการมีชีวิตอยู่ ธรรมดาเนี่ยนะคะไม่ทราบว่า
ค่ะ
ได้ปฏิบัติหรือมีหลักอะไรไหมคะที่ว่าเอามาเตือนใจ เอามาฉุกคิด ให้ตัวเองไม่ให้ไหลไปกับ
ค่ะ
สิ่งอื่นๆอย่างไรคะ
ก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ อยู่กับปัจจุบันมีศีลทุกย่างก้าวที่เราจะทำได้ ซึ่งการที่เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เนี่ยค่ะ เรายังมีชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม เราก็พัฒนาตัวเองในทั้งสองด้าน จาก็ได้มีการปฏิบัติธรรมค่ะ นั่งวิปัสสนา แล้วก็มีสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นกับท่านเจ้าคุณราชนะคะทางออนไลน์ แล้วก็จะได้รับฟังธรรมะทุกเช้าค่ะ ทุกเช้าทุกเย็นท่านก็จะสอนเราทางออนไลน์ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ห่างไกลจากพระสงฆ์องค์เจ้าเลย ได้อยู่กับใกล้กับพุทธศาสนาตลอด หลังจากทำวัดเช้าก็ไปทำงานค่ะ กับที่ทำงานมาก็ทำวัดเย็นทานข้าว แล้วก็นั่งปฏิบัตินิดนึง5 นาที 10 นาทีก่อนนอน ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ แล้วก็ข้อธรรมเนี่ยที่เอามาไว้สอนตัวเองก็คือ การมีสติพยายามนะคะ ก็คือระลึกรู้ ถ้าเกิดเราอาจจะ โดยทุกครั้งที่เราทำงานหรืออยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเรามีฉุกได้คิดอ๋อก็โอเค กลับมาอยู่กับกายกับใจ คือเราขอให้เพราะว่าเรายังเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เรามีชีวิตทางโลกและทางธรรม เราก็
อย่างที่พระอาจารย์ท่าน
ใช
เมื่อตะกี้พูดนะคะ
่ ค่ะ
วัตถุนิยมกับ จิตตนิยม
จิตจัดนิยมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบทำงานอะไรคะ
จะทำงานทางด้าน Finance ค่ะ ดูทางด้าน Bank Reconcile ค่ะ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ที่อังกฤษ อ๋อเก่งเนาะเก่งเนาะถึงว่าพูดคล่องลื่นไหลเลยพระคุณเจ้าพูดอธิบายให้ฟังก็เห็นด้วย
<chuckles> เห็นด้วยตลอดค่ะ
<laughs> เสียงแจ้วแจ้ว
เห็นด้วยค่ะกับคุณเจ้า ก็ครูบาอาจารย์ก็สอนมาเราก็ปฏิบัติเดินตามรอยครูบาอาจารย์ค่ะทำได้เท่าที่ทำค่ะทำสุดความสามารถค่ะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเราปฏิบัติธรรมหรือว่าเรามีน้อมธรรมมาปฏิบัติเนี่ยนานเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ 15 ปีได้แล้วค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้น แรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจหรือเราเห็นว่าโอ้ ทำให้เราเปลี่ยนชีวิต คืออะไร
คือตอนแรกเนี่ย ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ ก็มาเริ่มเรียนจากนักธรรมตรีค่ะเรื่องเรามีความสนใจแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมทุกๆเดือนค่ะ ตอนนั้นวัดพุทธปทีปจะมีการปฏิบัติธรรมทุกเดือนค่ะ ก็เข้าไปปฏิบัติธรรมกับทางคณะครูบาอาจารย์ค่ะ เราก็เริ่มศึกษาพุทธศาสนา ได้มาเรียนรู้ว่าพุทธประวัติมีความอินมากในเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านมีปฏิปทาที่ต่างกันค่ะ แล้วก็ศรัทธามากก็เลยไปอินเดียค่ะไปอินเดียปุ๊บก็ยิ่งเห็นความเป็นไปความเป็นอยู่ในสมัยก่อนทำให้เรานึกถึงสมัยพระพุทธกาลนะคะ ก็มีความอินมากขึ้นกลับมาก็มาต่อทางด้านนักธรรมโทนักธรรมตรีค่ะ ในระหว่างที่เราเรียน คือปกติเนี่ยเป็นคนชอบฟังธรรมะอยู่แล้วค่ะจากครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ชาหลวงพ่อโชดก แต่เราเนี่ยจะฟังคำพระคำบาลีไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยใจก็คือโอเค ถ้าเรามาฟังรู้เรื่องเราคงได้ประโยชน์กว่านี้ ถึงเข้ามาเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ถึงแม้จะจบนักธรรมเอกแล้วความรู้เราก็ยังเป็นแค่หางอึ่งค่ะ
โอ้โฮ ขนลุกเลยนะคะโอ้โฮ
ความรู้เราก็เป็นแค่หางอึ่งค่ะ เราก็ยังต้องพัฒนาตัวเราไปอีกค่ะ
ใช่ๆ
ก็ ค่ะพัฒนาฝึกฝน
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องเรียนรู้ไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจว่าจะให้ แต่ละประเทศนะคะมาพูดมาอะไรนะสั้นๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮแต่คุณจาพูดได้ดีมากและมีเนื้อหาสาระนะคะ
<chuckles>
เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ไปวัดใช่ไหมคะมีคอร์สแล้วเราก็ร่วมพอร่วมด้วยก็อยากที่จะ
ค่ะค่ะ ค่ะ เรียนอยากทราบค่ะ
เรียนรู้
อยากทราบ
ให้มันถ่องแท้รู้ลึกลงไป
ค่ะ
ก็สาธุค่ะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการที่ว่าช่วยสวดให้ฟังสักนิดหนึ่ง
มหาสมัยนี้จะไม่เก่งที่พยังต้องขออนุญาตค่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องขออนุญาตค่ะ
ก็เก่งหรือไม่เก่งแต่ถ้าเราได้เราก็ พูดสวดให้ฟัง
ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเสียง
เหรอ
คือเสียงตามครูบาอาจารย์จะสวดได้
ค่ะ
เพราะเราจะสวดกัน
ถ้าสวดได้หลายคนแต่คนเดียว
ค่ะเพราะว่าที่วัด
โอเค
พุทธปทีปเนี่ยค่ะ จะมีการสวดทุกวันที่ 9 19 29
ค่ะ
เราจะมีการสวดเต็มบทนะคะ แล้วก็ในทุกวันเกิด
อ๋อ
แต่ละเดือนของทุกท่านเราจะมีการสวดมหาสมัยสูตรหรือในสมัยที่ครูบาอาจารย์ครบรอบอายุวัฒนมงคล
อะไรอย่างงี้ โอเค
เราก็จะสวด มหาสมัยสูตรถวายเหมือนกัน แต่ในส่วนของจาเองเนี่ยจะสวดได้แต่ว่าสวดเสียงคนเดียวเนี่ยจะสวดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสีย
โอเคไม่เป็นไรค่ะ เนาะสูงนะ
งสูงมากค่ะ เสียงสูงมากค่ะใช่
อา แล้วก็ต้องหนักแน่นโอเคไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตด้วย
นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่านะคะแล้วก็ตอนช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมต่อๆไปต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
และดีใจที่ได้คุยด้วยและได้ทราบถึงว่าคุณจะเข้าสู่ ถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไร
มาได้ยังไง ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกๆท่านมาเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ด้วยกันค่ะ เราก็ช่วยกันทำงานเพื่อ ค้ำจุนศาสนาต่อไปค่ะ เราเป็นหนึ่งในพุทธบริษัท4ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ไปทานข้าวกัน <chuckles>